แซ่บไหม
สวัสดีครับ วันนี้วันครอบครัวครับวันนี้ นี้จะมาทาน อากาศมันร้อน ต้องจัดหวานเย็นชามโตๆกันเลยครับ
กินจัง
แต่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ
แกงใส
แม่นบอ
อร่อย หน่อไม้ใครไม่รู้โคตรอร่อยอ่ะ หน่อไม้บูจ๋า ขาดเลย
มาดูช้อน
ซุปหน่อไม้
แล้วก็ไปตักอันนี้ต่อ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
ตักข้าวไปตักหวาน
นี่มันก็รวมกันในท้องนี่แหละ
อืม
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 อืมอืม
หายอดผัก
เขาเรียกอะไรวะ ภูเขาไฟเหรอ ข้างล่างนี้ก็จะมีหลายอย่างครับชั้นล่าง อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้รับงาน เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีงานย้ายแอร์ ย้ายบวกติดตั้ง แล้วก็ช่วงเช้ามีล้างแอร์อะไรพวกนี้ช่วงนี้จะโพสต์เรื่องแอร์บ่อยหน่อยนึงนะครับ เพราะงานโซลาร์เซลล์มันใช้เงินเยอะ เพราะติดครั้งนึงก็แสนกว่าบาท 8-9 หมื่น ถ้าถูกๆก็น้อยคนนะ เพราะว่าติดน้อยมันก็ประหยัดน้อย ติดเยอะก็ประหยัดเยอะ เงินทองหายาก เพราะว่าเงินต้องไปลงทุนต้องไปกินทุกวัน นี่มะกอก มะกอกหลังบ้านนะ กินกับซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ลืมคอหมูย่าง ไปก็ไปหั่นคอหมูย่างมาใส่หน่อยนึง แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว บางทีความสุขไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาไกลนะครับ อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว ก็มีความสุขแล้วครับ บางทีมันอยู่ที่ใจของเรา เราไม่ต้องทะเยอทะยานเยอะ มันเหนื่อยครับ ครับผม ฝากไปให้คิดนะครับ ความสุขอยู่ที่ใจ จะอยู่ไหนก็มีความสุขครับ บางทีไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะนะครับ ความสุข สวัสดีครับ มาแล้วครับคอหมูคอหมู
ซุปหน่อไม้คอหมูย่าง
หั่นบางๆนี่นะครับโหบางใช้ได้ใจเลย
น่ากินมาก
โอ้โหสั่นนี่ครับสั่น อื้อหือ
ตักข้าวเหนียวเนาะ
เข้ากัน
เนาะ คอหมูแม่อร่อย
อร่อยมาก ลูกตำของพ่อ <laughs> สวัสดีครับ จะติดต่อ เรื่องโซลาร์เซลล์รับปรึกษานะครับ วางแผน เป็น off grid ถ้าง่ายๆก็ off grid ถ้าระบบ on grid on grid ก็มี อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวกับแผงโซลาร์เซลล์กับ พวกเบรกเกอร์นิดหน่อยนี่ก็จะเป็น on grid ประหยัดได้เฉพาะตอนกลางวันที่มีแสงแดด เพราะว่าไฟจากแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามาปุ๊บมันก็จะมา ใช้โดยตรงกับแอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่เวลาแดดไม่มีมันก็จะไม่มีไฟ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ off grid เราติดแผ่นเยอะหน่อยนึงเราจะมีไฟไว้ใช้กลางคืน เพราะว่า off grid เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ ไว้ support ตอนกลางคืน ถ้าแบตเตอรี่เยอะเราก็ใช้ยันเช้าถ้าแบตเตอรี่น้อยมันก็ไม่ถึงเช้า มันทุกอย่างมันมีการลงทุนเพราะว่าลงทุนแต่ละคนทุนไม่เท่ากันทุนมีไม่เท่ากัน มีมากมีน้อยแต่ถ้าว่าผมเองผมลงเยอะไหมผมลงเยอะเพราะว่าผมมองมันอนาคต คนเรามันใช้ไฟทุกวันอ่ะเพราะบ้านเราร้อนขึ้นทุกวันโลกเราร้อนขึ้นทุกวัน คราวนี้ว่าแดดก็มีเยอะ ผมเองค่าไฟผมไม่เสีย แต่ของผมนะ10 กิโลวัตต์เพื่อนๆเอาตามผมมันก็ใช้เงินเยอะ แต่ผมเองผมทำเอง ถ้าเพื่อนๆจะมาศึกษามาถามอะไรเงี้ยผมให้คำตอบได้เท่าที่ผมมีความรู้ที่ผมมีผมให้ได้ พวกเองผมก็ใช้อยู่ผมใช้แบบหม้อแปลงเทอร์ลอย1 5 กิโลวัตต์ แล้วก็จะเป็น switching 5 กิโลวัตต์ก็คือทั้งหมด10 กิโลวัตต์10 กิโลวัตต์นี่ผมใช้อะไรบ้างกลางวันนี่ถ้าแดดดีผมก็เปิดแอร์2 ตัว 3 ตัวได้สบาย ได้หลายอย่างอยู่ครับเพราะว่ากลางคืนก็เปิดแอร์2 ตัวทั้งคืนยันเช้า เพราะว่าแบตเตอรี่ก็ต้องดีด้วยนะครับ เป็นลิเธียม ถ้าไม่ใช่ลิเธียมเนี่ยก็ถ้าแบตตะกั่วกรดผมไม่เคยใช้ ผมว่ามันอายุการใช้งานมันไม่นานพอ แต่ว่าลิเธียมแพงไหมแพงอยู่ครับ แต่ว่าการดึงไฟการใช้ไฟมันได้ดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวตอบแชทลูกค้าก่อนลูกค้าทักมาคุยเรื่องโซลาร์เซลล์สวัสดีครับผม 0990048719 ครับ อยู่จังหวัดนครปฐม อยู่นครชัยศรีครับ สวัสดีครับ